5 ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความสัตย์ซื่อ บทความโดยเจนลิม ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก YMI คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่า คุณพลาดไปจากพระพรของพระเจ้า หรือไม่เติบโตพอในฐานะคริสเตียน เพียงเพราะว่าคุณไม่สัตย์ซื่อพอหรือเปล่า หรือคุณรู้สึกว่าคุณก็ดำเนินชีวิตตามสิ่งที่ต้องทำอย่างระมัดระวังแล้ว แต่ยังติดอยู่ที่เดิม พวกเราทุกคนล้วนต้องต่อสู้อยู่กับความสัตย์ซื่อมาโดยตลอด แต่บางครั้งเราอาจจะพบกับความรู้สึกผิดต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หรือรู้สึกผิดหวัง เพราะว่าความคาดหวังในความสัตย์ซื่อของเรานั้นไม่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรา และนี่คือ 5 ความเชื่อผิดๆที่เรายังยึดถืออยู่กับความหมายที่แท้จริงของความสัตย์ซื่อ 1. ความสัตย์ซื่อคือการที่เราเข้าร่วมในคริสตจักรอย่างสม่ำเสมอ โดยทั่วไปเรามักจะวัดความสัตย์ซื่อจากการไปเข้าร่วมนมัสการ หรือการเข้าเรียนชั้นพระคัมภีร์เป็นประจำ ซึ่งบางครั้งสิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกผิดในเวลาที่เราพลาดการเข้าชั้นเรียน หรือการเข้าร่วมการประชุม เพราะว่าเราอาจติดงาน มีเหตุสำคัญ หรือรู้สึกไม่ค่อยสบาย ในขณะที่พระเจ้าสั่งให้เรารักษาวันสะบาโต แต่นั่นไม่ได้ถูกตัดสินโดยการที่เราเข้าร่วมนมัสการในคริสตจักรอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องไปคริสตจักรอีกต่อไป เพราะในความเป็นจริงแล้ว เราทุกคนล้วนรู้ดีว่า เราอาจไปคริสตจักรทุกวันอาทิตย์ ด้วยจิตใจที่เหม่อลอย กังวลเกี่ยวกับงาน การประชุม ตารางนัดหมาย แทนที่จะตั้งใจฟังคำเทศนา และสิ่งที่มากไปกว่าเรื่องทางกายภาพ วันสะบาโต หมายถึงการพัก การอุทิศวันเวลา เพื่อนมัสการพระเจ้า และพักสงบในการทรงสถิต และความสัตย์ซื่อในบริบทนี้ คือการเปลี่ยนแปลงหัวใจและความคิดของเราใหม่ เพื่อรับและตอบสนองต่อพระคำพระเจ้า เราสามารถพักผ่อนได้ เพราะเราวางใจว่าพระเจ้าจะดูแลเรา และแม้แต่พระเจ้าเอง ผู้ซึ่งไม่มีข้อจำกัดทางกายภาพ พระองค์ยังทรงเห็นว่าการพักผ่อนเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมหลังจากพระองค์สร้างโลก พระองค์จึงใช้เวลา1วันในการพักผ่อน และเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง 2. ความสัตย์ซื่อดูเหมือนการรับใช้บนเวทีที่มองเห็นได้ เรามักจะเห็นผู้นำคริสตจักรของเราไม่ว่าจะเป็นศิษยาภิบาล ผู้ประกอบพิธี ผู้นำนมัสการ มัคคนายก ปฏิคม หรือตำแหน่งอื่นๆ ดูสัตย์ซื่อมากกว่าเรา เพราะว่าตำแหน่งและหน้าที่ความรับผิดชอบของพวกเขา ถูกวางไว้บนเวทีที่มองเห็นได้ แต่พระเจ้าไม่ได้วัดคุณค่าของความสัตย์ซื่ออย่างนั้น หากลองนึกถึงคนที่พระเยซูเรียกให้มาเป็นสาวกของพระองค์ หรือคนที่อาจารย์เปาโลเขียนถึงในจดหมายของเขา ไม่ใช่ทุกคนที่มีชื่อโดดเด่นอย่างทิโมธีหรือทีตัส ซึ่งยังมีอีกหลายคนที่เราไม่เคยได้ยินบ่อยนัก แต่พวกเขาเหล่านั้นช่วยส่งจดหมายและสิ่งของที่จำเป็น อธิษฐานเพื่ออาจารย์เปาโลในขณะที่เขาอยู่ในคุก และให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ดังที่พระธรรมโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 23-24 กล่าวว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จงทำงานด้วยความเต็มใจเพื่อพระเจ้า ไม่ใช่เพื่อมนุษย์ คุณกำลังรับใช้พระเจ้าคือพระคริสต์ เราสามารถดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อ โดยการรับใช้ผู้อื่น ทั้งภายในและภายนอกคริสตจักร ราวกับว่าเรากำลังรับใช้พระองค์เอง ดังนั้นถึงแม้ว่าเราไม่ได้รับใช้บนเวที เหมือนอย่างผู้นำคริสตจักร เรายังคงสามารถแสดงออกถึงความสัตย์ซื่อของเราได้ โดยการใช้เวลาเพื่อรับฟังความทุกข์ยากของเพื่อน ช่วยงานเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังผลตอบแทน หรือทำบางสิ่งที่ง่ายๆ อย่างเช่น การเก็บจานชามของเราให้เรียบร้อย หลังทานอาหารเสร็จที่ร้านอาหาร เพื่อให้งานของพนักงานทำความสะอาดนั้นง่ายขึ้น 3. ความสัตย์ซื่อคือการตอบตกลงในทุกงานรับใช้ บ่อยครั้งเราอาจรู้สึกว่าถูกผลักดันให้รับใช้ เพราะว่ามีเหตุจำเป็นชัดเจน แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องตอบตกลงทุกครั้งเมื่อเราถูกถาม แม้แต่พระเยซูเองก็ไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดเพื่อปรนนิบัติผู้คนอย่างกระตือรือร้น แต่มักจะปลีกตัวออกจากฝูงชนเพื่ออธิษฐาน การเป็นผู้อารักขาที่สัตย์ซื่อของพระคริสต์หมายถึงการยอมรับว่าเรามีขีดจำกัด และต้องจัดสรรเวลาของเราเพื่อพักผ่อน ให้เราลองฝึกแยกแยะว่าเราควรจัดสรรเวลาและทรัพยากรอย่างไร และตรวจสอบหัวใจของเราเพื่อดูแรงจูงใจความปรารถนาที่จะรับใช้ ยิ่งไปกว่านั้น อย่าลืมว่าพระเจ้าทรงวางเราไว้ในที่ที่เราสามารถรับใช้ผู้คนรอบตัวเรา ซึ่งรวมไปถึงครอบครัว เพื่อน และเพื่อนร่วมงานของเราด้วย ถ้าหากเราอาสาที่จะรับใช้ในคริสตจักร แต่ละเลยผู้คนรอบตัวในชีวิต เราก็เหมือนไม่สัตย์ซื่อต่อสิ่งที่เราได้รับมอบหมาย 4. ความสัตย์ซื่อหมายถึง เราจะมีชีวิตที่ได้รับการอวยพรตลอดเวลา เราอาศัยอยู่ในโลกที่มุ่งเน้นผลลัพธ์ ดังนั้นเราจึงมักวัดความพยายามของเราจากรางวัลที่ได้รับ และเมื่อไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวังไว้ เราก็จะตั้งคำถามเกี่ยวกับจุดประสงค์ของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ สิ่งเหล่านี้มักปรากฏขึ้นได้เมื่อจิตวิญญาณของเราแห้งแล้ง เราที่อ่านพระคัมภีร์อย่างสัตย์ซื่อและอธิษฐานทุกวัน ทำทุกอย่างด้วยความรักและรับใช้ผู้อื่น แต่ชีวิตของเราดูเหมือนจะไม่เกิดผลใด หรือดูเหมือนจะไม่ได้รับการอวยพรอย่างที่เราสมควรได้รับ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ได้มีแฟน หรือชีวิตที่ได้รับการปกป้องจากความเจ็บปวดและปัญหา ในช่วงเวลาเช่นนี้ เมื่อเราอธิษฐานแล้วไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น นั่นจึงเป็นคำถามว่า ฉันยังสัตย์ซื่อไม่พออีกหรือ ในการปรับมุมมองของตัวเองใหม่ เราต้องกลับไปที่พระคำของพระเจ้า และระลึกถึงว่าเรากำลังทำอะไร หรือทำเพื่อใครอยู่ และรางวัลของเราอยู่ที่ใด แม้แต่คำทำนายเกี่ยวกับพระเยซู ก็ยังสอนให้เรารู้ถึงวิธีการคิดถึงรางวัล ข้าพเจ้าเหนื่อยเปล่า ข้าพเจ้าเปลืองแรงของตัวเองเสียเปล่า และอนิจจัง แต่แน่ละ สิ่งที่ควรเป็นของข้าพเจ้านั้น อยู่กับพระยาเวห์ และค่าตอบแทนของข้าพเจ้า อยู่กับพระเจ้าของข้าพเจ้า อิสยาห์บทที่ 49 ข้อที่ 4 แม้ว่าเราอาจไม่ได้รับรางวัลสำหรับสิ่งดีทั้งหมดที่เราทำในชีวิตนี้ แต่เรามั่นใจได้ว่าไม่มีสิ่งใดที่เราทำไปโดยที่พระเจ้ามองไม่เห็น 5. ความสัตย์ซื่อหมายถึง เราจะไม่ต้องต่อสู้กับความสงสัยและความผิดหวัง เมื่อมีปัญหาเข้ามาถึงเรา เราอาจเริ่มสงสัยในความแสนดีของพระเจ้า เช่น ทำไมพระเจ้าถึงยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้น หรือตั้งคำถามกับตัวเราเอง ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า หรือที่ฉันทำไม่มากพอหรอ แต่ในทางกลับกัน เมื่อเราได้ยินถึงปัญหาของคนอื่น บางครั้งอาจเป็นสัญชาตญาณในการตอบกลับโดยอัตโนมัติ เช่น จงขอบพระคุณทุกกรณี อธิษฐานให้มากขึ้น วางใจในพระเจ้า และอื่นๆ โดยไม่ได้รับฟังปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่ และร่วมทางไปกับพวกเขา แต่ในพระคัมภีร์ เราเห็นผู้คนมากมายที่ต่อสู้กับความสงสัยและความผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็น โยบ เอลียา หรือเยเรมี พวกเขาไม่ได้ดูเร่งรีบในกระบวนการ และไม่พยายามที่จะมองข้ามสิ่งที่พวกเขารู้สึก แต่ในตอนท้าย พวกเขายังคงเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่สัตย์ซื่อ เพราะว่าพวกเขาเลือกที่จะยอมจำนน และทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ความสัตย์ซื่อไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะเสียใจต่อปัญหา หรือต่อสู้กับความสงสัยไม่ได้ แต่ความสัตย์ซื่อหมายถึง ไม่ว่าสิ่งต่างๆจะยากลำบากแค่ไหน เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้ว เรายังคงเลือกที่จะกลับไปหาพระเจ้า และบอกกับพระเจ้าว่า พระเจ้า ลูกเชื่อในพระดำรัสของพระองค์ ที่บอกว่าพระองค์เป็นผู้ใด และแม้ว่าลูกจะยังไม่เข้าใจ แต่ลูกจะเชื่อในพระองค์ เส้นทางแห่งความเชื่อของเราไม่ได้ราบเรียบตรงไปตรงมาอย่างที่เราต้องการเสมอไป และบางครั้งเราจำเป็นต้องประเมินในสิ่งที่เรากำลังทำใหม่ เพื่อดูว่าเราเดินมาถูกทางหรือไม่ แต่ดีที่เรามีพระคัมภีร์และพระวิญญาณบริสุทธิ์คอยนำทางเรา และมีคริสตจักรที่คอยช่วยเหลือเราในขณะที่เราดำเนินบนเส้นทางนี้ไปด้วยกัน